จากสารไซเคเดลิกสำหรับทหารผ่านศึกที่ศูนย์การแพทย์เอเมกทางตอนเหนือของอิสราเอลให้ข้อมูลนะคะว่าโดยทั่วไปทหารจะเผชิญกับที่มาของความบอบช้ำทางจิตใจสองแบบ แบบแรกเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ความหวาดกลัวอย่างลึกซึ้งและความกลัวว่าจะเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติการในฉนวนกาซาและเลบานอนรวมถึงแม้ขณะที่อยู่ในบ้านที่อิสราเอลนะคะหลายคนได้เห็นการโจมตีของกลุ่มฮามาส
บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบสี่ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ข้างบ้านอิสราเอลด้วยตนเองด้วยตาของพวกเขา
ข้าพเจ้า นายพัชราธรรมปราโมทย์
ซึ่งในการโจมตีครั้งนั้นกลุ่มติดอาวุธ
ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์
ได้สังหารทหารมากกว่าสองร้อยห้าสิบคนกลางไปยังฉนวนกาซา
ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา
รวมถึงพวงเหตุการณ์ดังกล่าว
แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า
แบบที่สองเกิดขึ้นจากบาดแผลทางศีลธรรม
องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี
หรือว่าความเสียหายต่อจริยธรรมแล้วก็เข็มทิศทางศีลธรรม
ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย
จากสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติลงไปค่ะ
โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย
A lot of mistakes and decisions
ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้ง หลาย
are good decisions and
โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า
not.
เป็น สมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
And many children are, are injured and killed by accident.
ชุมนุมเทวดา
And, and living with the feeling
สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุ
living
เทวตา
is very
สัทธัมมังมุนิราชัสสะ
that you have
สุนันตุสัคขโมคทัง
and this
สักเคกาเมจารูเป คิริสิขารตาเต จันตาริเค
ทีนี้เป็นสิ่งที่ทหารที่ผ่านการสู้รบในสงครามหรือว่าเจอเหตุการณ์
วิมาเน ทีเป รัฏเฐจาคาเม
ที่สะเทือนใจนะคะก็อยู่กับภาวะแบบนี้มายาวนาน
ตารุวนาคาเน เคหะวัตถุมหิเขเต
มักจะเป็นกันส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเข้ารับการบำบัด
ภุมมาจายันตุเทวา
หนึ่งคนที่ประสบเหตุการณ์นี้นะคะก็คืออินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ดารารายการเรียลิตี้ทีวีของอิสราเอล
ชาระธาราวิสาเม ยัคขะคันทพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวราวัจจานัง
วัยสามสิบเอ็ดปีเขาเข้ามาเป็นทหารกองหนุนตั้งแต่วันที่
สาธโวเมสุนันตุ
เจ็ดตุลาคมปี สองพันยี่สิบสามก็คือ
ธัมมัสสวนัตกาโร
ช่วงเวลาที่ฮามาสเข้ามาโจมตีทางภาคใต้ของอิสราเอลนะคะ
อายัมภทันตา ธัมมัสสวนัตกาโร อายัมภทันตา
ชื่อว่าอีดานเจเปอร์ค่ะ
ธัมมัสสวนัตกาโร
เขาได้โพสต์ในอินสตาแกรม
อายัมภทันตา
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากมีรายงานเรื่องของชนวนการฆ่าตัวตายของทหารแนวหน้าที่เกิดขึ้น
บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปรากฏว่าโพสต์ของเขากลายเป็นไวรัลนะคะแล้วก็มีการ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แชร์อย่างแพร่หลายในโลกโซเชียลตอนนี้มีการแปลไปแล้วมากกว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ็ด ภาษา
บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจโจเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจโจเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจโจเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา
להיכנס פנימה למלחמה בידיעה שחלקנו לא נחזור הביתה.
หลังจากโพสต์ดังกล่าวนะคะเกิด
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอาตายสภาปณินัง
ด้วยระบุว่าเขาได้รับข้อความ
ปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง
เป็นคำ
เอเตนะสัจโจเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา
จากทหารกองหนุนและสมาชิกในครอบครัว
มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพาปณินัง
ว่าเขา แทนสิ่งที่
ปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง
พวกเขาไม่กล้าพูดออกมา
เอเตนะสัจโจเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา
ผู้เชี่ยวชาญด้าน พีที เอส ดี ระบุนะคะว่า
มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพาปณินัง
การทรัพยากรเยียวยาเพิ่มเติมจำเป็นต้องเข้ารับการพิจารณาในศาล
ปุเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจโจเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา
ก็ต้องไปเข้ากับกระทรวงกลาโหมซึ่งจะตัดสินความรุนแรงแต่ละกรณี กระบวนการนี้อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือน และอาจจะทำให้
บทสวดมหาสมัยสูตร
ทหารเกิดความลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ
เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสักเขนะ
สำหรับกระทรวง กระทรวงกลาโหม ว่า จะเริ่มจัดหาทรัพยากรช่วยเหลือบางส่วนให้กับทหารทันที
สัทธิงปัจจมะเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา
เมื่อพวกเขาเริ่มต้นกระบวนการประเมิน
เยภุยเยนะสนิปริตาโหติภควันตังทัสนยาภิกขุสังคัญจะ
โดยเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
อากโทจตุนังสุทาวาสกายิกนังเทวนังเอตระโคสิยังโคภควาสักเกสุวิหรติ
สำนักงานรัฐทหารอิสราเอลพบว่า ระหว่างเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่มาจนถึงกรกฎาคมปี
กปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสักเขนะสัทธิงปัจจมะเตหิภิกขุสัตเตหิ
สองพันยี่สิบห้า
สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา
มีทหารสองร้อยสี่สิบเก้านายพยายามฆ่าตัวตายค่ะ
เยภุยเยนะสนิปริตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ
และเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ
ยานุนามายัมปิยนะภควาเตนุปสักขมยามาอุปสักขมิตวาภควโตสันติเกปจักรังภัสเสยามาติ
นักโทษที่อย่างมาก ก่อนหน้า รายงานระบุว่าทหารแนวหน้าเป็น
อาคโทตาเทวตาเสยปินามาภลวาปุริโสสัมปิตังวาพาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหัง
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของปริมาณการฆ่าตัวตายทั้งหมดในอิสราเอลในปีสองพันยี่สิบสี่
สามิเชยาเอวาเมวสุทาวาเสสุเทเวสุ
ซึ่งเอ
อันตรหิตาภควโตปรโตปาตุรังสุ
ซีดีนักจิตวิทยากล่าวว่า
อาคโทตาเทวตาภควันตัง
การฆ่าตัวตาย
อภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตา
ฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น ท่ามกลางพี เอส ดี
ภควโตสันติเกปจักขัง
ค่ะ
สันติเกอิมังคทังอภาหิสิ
Suicide is the next
มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมากตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตายเยวะอภราชิสังขันติอาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิตัตละภิกขโวสมาทหังสุติรังอัตโนชุกมะกังสุสลาทิวเนตานิคเหตวาตะอินทรียนิลคันติปันติตาติอาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิเช่นวาคิลังเช่นวาปริคังอินทคิลังโอจมาในชาเตจนติสุทาวิมาลาจกุมตาสันตาสุตุนาคาติ
ตอนนี้กองทัพอิสราเอลก็ยังคงประจำการอยู่ในพื้นที่กว่าครึ่งของฉนวนกาซานะคะท่ามกลางการสู้รบที่เดิมอยู่
อากาโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติ
ถึงแม้ว่าจะมีการ
อาคาโทภควาภิกขุอมันเตสีเยภุยนะภิกขเว
รบที่สหรัฐสนับสนุนในเดือนตุลาคม โดยกองกำลังอิสราเอลยังคงยึดครองพื้นที่บางส่วนทางใต้ของเลบานอนด้วยขณะที่กองทัพเลบานอนก็เดินหน้า
ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิบริตาโหติตถาคตังทัสนยาภิกขุสังขจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา
บุกเข้ายึดกลุ่มฮิสบอล
เตสัมปิภควันตานังเอตปะมาเยวะเทวตา
บน กลาง ส่วนในซีเรียค่ะ กองทัพอิสราเอลได้เข้าควบคุมพื้นที่ทางตอนใต้ของ
สันนิปริตาอเหสุงเสยปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา
โอ และประกาศการเพิ่มเดือนหน้าทางขีปนาธิบดีบาชาและสหรัฐ
เตสัมปิภควันตานังเอตปะมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสติเสยปิไมหัง
ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอิหร่าน ขณะที่สหรัฐ
เอตริอาชคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิติสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิ
ว่าจะเข้าไป อิหร่านเพื่อสนับสนุนประท้วงต่อต้านรัฐบาล
เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ
โดยอิสราเอลซึ่งเพิ่งจะทำสงครามนานถึงสองวันกับอิหร่านเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
ตังสุนาถะ สารุกังมนสิกาโรถาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตระโวจา
ก็อาจจะต้องเผชิญหน้ารุนแรงกับศัตรูคู่ต่อไปอีกครั้ง
สิโลกามนุกัสสามิยถาปุมาตทัสสิตายิสิตาคิริขพลัง ปหิตัตตาสมหิตาปุถุสีหวาสนินาโลมหังสัพพิสัมปุโนโอตตามนาสาสุทธาวิปัสสนามานาวิลา
กลับมาที่คู่หนึ่งนะคะสั้นๆไปดูความคืบหน้า เหตุ ที่
พิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโต
คนก็ ฟังดูแล้วน่าสะเทือนใจจริงนะคะ
อามันตยิสัทธาสาวเนสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตเวชนาถภิกขโวเตจะอัตตมะกลุง
เหตุที่รถไฟความเร็วสูงของ รางแล้วก็พุ่งชนกับขบวนรถไฟความเร็วสูง ขบวนหนึ่งในสเปน
สุด วาพุทธศาสนังเตสัมปาตุหุยานัง
ตอนนี้ทำให้เสียชีวิต วัย ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
อามนุสสานาทัสนังอเปเกสรมาทักคุสหัสสังอาถาสตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อามนุสสานามาทักซุงอเปเกนันตมาทักคุงทิสาสภาอุภาอหุงตัญจัสสพังอภิญญายาววัคิวานัจกุมาตโต อามันติสัทธาสาวเนสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตเวชนาภิกขโวเยโวหังกิติสามิเคเลอนุปโสสัตตสหัสสาวายาคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมัทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง ชาสหัสสะเหมวัตายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมัทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง สาตคิลาติสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนมุทามานาภิกามุภิกุนังสมติวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายคานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนมุทามานาภิกามุภิกุนังสมติวนัง เวสมิตาปัจจสตายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมุทามานาภิกามุภิกุนังสมติวนังกุมพีโรราชาไคโกปุลสานิเวสนังยโยนังสาตาสหัสสังยคานังปยิรุปัสติ กุมพีโรราชาโกโสปาคาสปติงวนังปุริมันจติสังราชาธาตระโทปัสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสาภหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิคุนังสมติวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรูโรหะตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสาภหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิคุนังสมติวนัง ปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสาภหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิคุนังสมติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสาภหาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิคุนังสมติวนังปุริมาทิสังทาตระโททักขินาวิโรโกปัจฉิเมนาวิโรปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธลมานาอาทังสุเวเนกปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวจานิกาทัสสามายากุเตนทุเวเตนทุวิทุจปิโตสหะจันทโนกามาเสโทจักินุคันทุนิคันทุจัปปนาโทโอปมัญโยจัเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจักขนโพนโรธาชาชโนสโกอาคูปัจจสิโขเจวติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเฮจราชโนคณภาสหาราชุพีโมทามานาภิกามุภิคุนังสมติงวนัง อาทาคูนัสภานาคาเวสลาสหัตตชกากัมพลสัตลาอาคูปยคาสหายติพิยามุนาทาตระทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลวานโนมหานาโคโสภาคาสมติงวนังเยนะขาราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักคู่เวหายสาเตวนาชปัตตาจิตตสุวรรณอิทิเตสนามัง อภยตถาราคาราชานามาสีสุปโนเคมากสิพุทโธสัญญาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปนาสรณมัคคังสุพุทธัง ชิตาวชิระเถนะสมุทังอสุรสิตาภาตโรวัสวะเสเตอิทิมันโตยัสสิโลกาคัญชามหาภิสมาอสุราธานาเวคัสสาเวปจิติสุติติตาปะหาระโทมนุชิสหสตัญจาภลิปุตตานังสเพเวโรจานามกาสันหิตวาพลิงเสนังลาหุตมุปะคมุงสมายโยธนิพนันเตภิกขุนังสมติงวนังอาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวโยสัทธาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัตยัสสะสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต
ที่ตำหนักทองจีเตี้ยนและเมืองโบราณต้าหลี่ชมความยิ่งใหญ่ของเจดีย์สามองค์
ยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกุนังสมติงวนังเวทูจัตเทวาสาลีจัสมานจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานคตานิปุรคตวาอาคูมันทวาลหกาวสุนังวัสวเสโทสโกภาคาปุลินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุภิกุนังสมติงวนัง อัฏฐคูสัพภูเทวาชรามัคคิสิกาลิวัตกาจโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสามาจะ อจุตตาจะอเนสกาสุระยาลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะรัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสตมา คิทาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอัน อาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะรัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนมุทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทัตตะไคหะปามุขะอาคูเทวาวิชคนาสถามตาหาราคชามิสกาจยสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะรัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังเคมิยาตุสิตายามากาตกาจยสสิโน ลัม พิตกาลามาเสธาชตินามาจัสวานีมานารติโนอาคูอาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมติวนังสัทเทเตเทวนกยาสัพเพนะตวานิโนนามันวยนาอาคันชุงเยจันเย สันติสาสหปวุฒาเชนมาคิลังโอคตินมันโอคติน นะมนาสวังทัคเคโมคะตลังนาคังจันทวังอติตาติตัง สุพรหม
บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติคแอร์ไลน์
สุภัมมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมโลติโสจะโสภคสมติงวนังสหัสสาพามาโลกนังมหาพมาพิริตติอุปโนชุติมันโตพิสกายโมยัสสิโส
มาดูที่สเปนนะคะมีเหตุรถไฟความเร็วสูง
ทัสเสถะอิสระอาคูปันเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต
ราง ได้ ชนกับรถไฟความเร็วสูงอีกขบวนหนึ่งนะคะเกิดขึ้นที่แคว้นอันดาลูเซียทางตอนใต้ของประเทศ
เตจะสัพเพอภิกเตสินเทเทเวสะพระมะเกมารเสนาอภิกามิ
เหตุการณ์นี้เบื้องต้น รายงานผู้เสียชีวิตว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดคนนะคะแล้วก็ตัวเลขอาจจะปรับสูง
ปัสสะกันหัสสะมัญญทัง เอถะ คันหาถะพันธะลาเคนาพาธามาทุโว
ตามการตั้งคำถามโดยโตว่าทำไมเหตุการณ์
สมันตาปริวาเรถามาโวมุจิถะโกจินัง
เกิดขึ้นและเกิดขึ้น
อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ
บนราง กับชู
ปานินาตละมาหัจจสลังกัตวานะเพระวัง
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่เรือ
ยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทสยังวเส
ผิดเรือกอร์โดบานะคะ โดยขบวนรถไฟที่เกิดเหตุ
ตัญจสัพพังอภิญญายาววักิตวานะจักขุมา
วิ่งมาจากเมือง
ตโต
กามุ่งหน้าสู่
อามันตยิสัทธาเสาเนเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานันตภิกโวเตจะอาตัปปมะกลุง
จะ เหตุตกราง ไหลข้ามไปที่ราง
สุดวาพุทธศาสนังวิตราคีปะกมุงเนสังโลมปิสยุง
ข้างแล้วก็พุ่งชน รถไฟอีกขบวนหนึ่งที่แล่นอัตราเร่งความเร็วสูง
สัพเพวิชิตสังขามาพยติตายสัสสิโน
โดยรถไฟขบวนนี้เดินทางจากมาดริด
โมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ
มุ่งหน้าสู่กอร์โดบา
มหาสมยสุตังนิธิตังสตมัง
เบื้องต้นมีการยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คน บาดเจ็บอีกกว่า สาม ขออภัย เจ็ดสิบสาม คนนะคะ ในจำนวนนี้อาการสาหัสแล้วก็ยังต้อง
บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมาชัยปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุรธีอุรธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคนละตรณิไสนิไลสายเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรส้มพีนาเคนหนาดีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธารามุขชาชัยยะชัยยะ วรุณมุขสาตลาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุลคันถักชัยยะชัยยะคัจคนนตุลังสุกุละ ภุ ชังสีหพยาขาทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนานีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธสุชัยยาชัยยะชัยยะ ธรณีสันตินัสทาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณายาเคชัยยะชัยยะลังคเสสุลพุชเตชาชัยยะชัยยะพมเมทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง
คุณรู้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา แปดโมงเช้า ใครจะได้ถืออำนาจและเป็นนายกรัฐมนตรี
ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธาสาวังชัยยะชัยยะมเหสโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุลโคชัยยะชัยยะนาโควิโลโกวิรุปโคจัติมารวิอินโทจัเวนัตเตโยจักเวรุวนุโนปิจะอาคิวายโยจัปชุนโหกุมาโรทัตตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิริตาภสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะเราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจัสสังโฆจัตสปาโรจัชยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจาปปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา ธัมมคณาเมสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจาปปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา
กับสามสูตรที่ผ่านการคัด
อินทคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจาปปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจาปปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจาปปิมโตปราชโยโค อุโคสยามโพธิมัน เทปโมทิตาชัยตถานาหคณาเมเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสัจจาปปิมโตปราชโยโคเสียมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา สัพพมคณามิสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักนังนันทิวัฒโน
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นประตูเหล็กที่แต่ก่อนเนี่ยเราเคยใช้
เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล
วิหาร แต่ว่าตอนนี้
อปราชิตปัลลังเกสิเสปฐวิโปคะเล
ที่ไม่ได้ใช้งานเพราะว่าไม่สามารถไปได้
อภิเสเกสัพพาพุทธานังอัคคปโตปโมทติ
เนี่ย นะคะ
สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหิตังสุขโนสุมุโตจัสสุทังพามาจาริสุ
รูปองค์
ปทักขินัง
ฝั่งไทยเราอยู่ตลอด
กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานาลพันตเทปทักขิเน
ที่บริเวณ
เตอัตถัลลัทธาสุกิตาวิรุณห้าพุทธศาสเน
สถานที่
อโลคาสุกิตาโทหะสหสัพพิยติภิ
พระวิหาร
สุนันตุพลโตเยเทวอัสมิงท่าเนอธิคตา
อย่างที่บอก
ทีคายุกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุสัพทา
นะคะ
ลักขันตุสัพพสัตตนังลังขันตุชินสาสนัง
ให้
ยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรตุมโนรธา
นี้ก็ถูก
ยุตตะกะเลปวัสตุวัสสังวัสสาวลากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง
ทีมข่าว สำรวจบริเวณนี้และพบว่าตอนนี้ก็ยังคงถูกปิดตายแล้วก็สภาพเก่าและผุพังเดี๋ยวน้องนัตตี้จะพาไปดูค่ะเปิดหน้ามีเปิดหน้ามานะคะว่าตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
บทสวดธรรมานิยมสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาคาปิณฑิกัสสะระเมตัลละโคภควาภิกขุอมเตสิภิกขโวติภาทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตระโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตาธัมมเนียมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาชาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาชาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยมตา สัพเพธัมมานัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตติอิธมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุนติ
ประตูข้ามไปฝั่งอันนี้ป่ะขอขอตัวซูมใกล้ๆหน่อยแล้วปรากฏเขมรเนี่ยมันเห็นเราอยู่มันก็ถ่ายรูปเราด้วยเปิดเต็มจอหน่อยสิเต็มจอเลยครับเต็มจอเลย ล่าสุดเนี่ยนอกจากนี้อ๋อนี่คือประตูนี่ใช่ไหม
ภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวะคมยนะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรนับคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตังปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตานิตังตังเวภัทเทกโรติสันโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
เรื่องเขมรแล้วในส่วนของ
บทสวดธรรมสังเวคเป จะเวกะขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมายามริตัพพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว
หน้าตักสี่ศอกนะ นี่ ทำให้แบบเป็นถาวรเลย แล้วก็อุทิศ
อาทิเสสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน คลิงคลังอิวะประดุจดั่งว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวรสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัฏฐวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรณันติจัต จะ
เราขึ้นไปยึด
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวหังมะริสามิ เราก็จักตายนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
ลักษณะพระที่ฐานก็หันหน้าเข้าฝั่งประเทศไทยเพื่อแสดงว่าเป็นการปกป้องดูแลผืนแผ่นดินอธิปไตยของไทยแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องทหารแนวหน้า
บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสมาตินังสมิชฌานตุโว
มันมีอัน
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด
ก็ต้องพักเบรกแล้ว
นะโมโพธิสัตโตวะคันติมายาอิติภควา นะโมโพธิสัตโตวะคันติมายาอิติภควา นะโมโพธิสัตโตวะคันติมายาอิติภควา
ทหารบ้างถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะเห็นว่าข่าวชายแดนเงียบๆเนี่ยนะ
ปฏิทานคาถา หันธรรมยังเทวตาทิปฏิทนาคาถาโยภานามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรเตทะวิหารมันทะเร เทราจามัชชานวกาจพิกโว สาลามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิอัจสัมภวาสังเสรชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพหิทุกขสะกโรตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมทราจัปปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเพรคตุสัทธัมโมสัพเพหิธัมมาจาริโน มุทิงสัมปมุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต สปันนาโหตุสัพเพหิปานิโนพุทธศาสเน ธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสัตตนังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิติติตาจะอรชังนิจังรักตุปุตกัง เอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักตุสัพพทา
ให้รู้ว่าทำไมผมต้องตรวจสอบส้มเพราะโดนสงสัยว่าชูวิทย์ไปรับงานมาเดี๋ยวกลับมาเข้าวันนี้
เทวตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาชนิทุกขาพยาปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหตุสัพเพหิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะ สีลังลักตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา พลปัตตา ปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทียนทิลางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
ชุ่มชื้นให้ผมเส้นต่อเส้น ผมนุ่มพลิ้วกว่าแพรไหมถึงสองเท่า จากผมชี้ฟูเป็น
ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่นายกฤษดาบัญชาสินชัย นายสาวัฒน์อนุกุลวัฒนา นายวิภูบัวประดิษฐ์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ความสุขสวัสดีจงมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์ในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า และสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวข้าพเจ้า แก่ผู้ครอบครองวัตถุมงคล และผู้บูชาวัตถุมงคลทุกประการเทอญ
ตั้งแต่คุณชูวิทย์มา นี่สมัยก่อนคุณชูวิทย์แกมีสไตล์ของแกนะปักชื่อที่หน้าอก
ค่ะ
ตอนแกเลือก